เทมเป้ล็อตที่ 11 นะคะ อิ่มแต่ไม่อ้วน เทมเป้ชุมชนต้าเฉียนเจ 1 กิโล 300 บาทนะคะ ตก อันนี้ก็ประมาณ 3 ขีดกว่านะคะ จะอยู่ที่ถุงละ 100 นะคะ หมดเนี้ย 300 บาทนะคะ 1 กิโลกรัม @456MBXU ต้าเฉียนเจ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นมากกว่า 10 ชนิดนะคะ แล้วก็เพิ่มแคลเซียม นอกจากนี้แล้วนะคะ แคลเซียมสูง เพิ่มมวลกระดูกนะคะ แล้วก็ป้องกันโลหิตจางนะคะ เพราะว่ามีเฟอรัสสูง นอกจากนี้แล้วยังมีในส่วนของตัวเลซิติน ป้องกันไขมันในหลอดเลือด อันนี้แค่วันเดียวนะคะ สวยมาก เพราะวันนี้อุณหภูมิสูงมากนะ อยู่ที่อากาศด้วย ระวังผึ่งกระตะแกรงแบบนี้นะคะ นั่นแหละทำสดใหม่ทุกล็อตนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของตัวโปรไบโอติกนะคะทำให้ ขับถ่ายสะดวก แล้วก็ป้องกันเรื่องของอารมณ์ด้วยทำให้อารมณ์เรามั่นคงนะคะ ไม่วีนแตกง่าย แล้วก็ไม่เครียดง่ายนะคะ @456MBSU ต้าเฉียนเจ ลืมไปไอโซฟลาโวนนะคะ ตัวนี้เพิ่ม ใยประสาทและสมองนะคะทำให้เรา มีความจำที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเรื่องของ ฮอร์โมนนะคะต่อมไร้ท่อดีด้วยนะคะ ป้องกันเรื่องของฮอร์โมนวัยทองด้วยนะคะ ใครที่อยู่ในวัยทองนะคะเอาเทมเป้ไปทานนะคะ ก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดเรื่องของอาการวัยทองได้นะคะทำให้อารมณ์เป็นปกติ @456MBSU ต้าเฉียนเจ